สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ หรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายรถไถเล็กเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับ วันนี้มารื้อเกียร์ตัว L1 325 นะครับเผื่อท่านใดสนใจเรื่องอะไหล่ถอดนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ อันนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ นี่ครับ สภาพจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับของเก่าญี่ปุ่นคือของเก่าญี่ปุ่นนะครับ เก่าบ้านคือของเก่าบ้านแต่ราคาคนละเลือกคนละราคานะครับ นี่ครับ นี่ของเก่าญี่ปุ่นนะครับเผื่อท่านใดสนใจเรื่องอะไหล่ตัว L1 325 นะครับโทรหาผมเลยครับ 099927734 8 นะครับ ID Line @jrr2015 นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ อะไหล่ถอด เยอะครับของผมนะครับ รถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันก็มีนะครับ รถไถฟอร์ดก็มีนะครับ ดูนะครับถอดทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 แล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn นะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ เรื่องสภาพของเก่าญี่ปุ่นนะครับถอดทุกวันนะครับ แล้วแต่จะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ